ไปเฮาพี่น้อง ไปเอาหมาก เมซิน มาไว้ถ้าดอง เฮาจะไปหา เตรียมถุง ไปเอาหมากเมซิน ต้นใหญ่ ต้นอยู่ข้างหลังเฮาเป็นต้นน้อยหมากน้อย เฮาสิไปเอาหมากใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง เตรียมถุงละ ไปจ้า นี่จ้าต้นอยู่ หน้า โรงเก็บของเฮา ต้นใหญ่อยู่สูงพร้อมเด้พี่น้อง สิเอาได้บ่ นี่จ้าต้น หมากใหญ่ต้นอยู่นี่หมากใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง อยู่สูงพร้อม สิเอาได้บ่บุพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง เฮาก็จะหาวิธี หาวิธีต่อยเอาเนาะพี่น้อง ไปหาไม้สาวมาต่อยจ้าพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ไปต่อยกันจ้า โอ้โห นี่ก็เขา มันคือบ่ลง นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง เราก็จะได้เอาไปดองจ้าพี่น้อง ต่อยได้ซ้ำนี่ละจ้าพี่น้องกันจ้า